สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิปไพ่เล่าเรื่อง หัวข้อเรื่องยังไม่มีนะคะ เมื่อแม่หมออ่านไพ่ Tarot จบแล้วเดี๋ยวตั้งชื่อเรื่องให้ทีหลัง วันนี้ใช้ไพ่ชุด Universal Celtic Tarot และ The Power of Love Oracle คลิปแรนดอมเพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุดิน ราศีมังกร พฤษภ กัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 13 31 14 41 16 61 และ 44 วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for You ไพ่เล่าเรื่อง ได้ละแฟน พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาในไพ่ใบแรก คลิปไพ่เล่าเรื่องวันนี้ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากพูดอยากบอกอยากสื่อสารถึงคุณ ท่านอยากจะบอกคุณนะ ถึงผลของคุณงามความดีที่คุณได้กระทำมา ถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว ที่คุณกำลังจะได้รับ ผลแห่งการกระทำดี สิ่งใดก็ตามนะที่คุณเคยทำเพื่อผู้อื่น หรือทำเพื่อตัวเอง การที่เรารักตัวเองไม่ทำร้ายตัวเอง ปฏิบัติตนใช้ชีวิตในเส้นทางที่ดีงาม อยู่ในครรลองคองธรรมของศีลธรรมของกฎหมาย สิ่งนี้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง และรวมถึงการปฏิบัติดีต่อผู้อื่น การเมตตาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นการพูดดีคิดดีหรือการกระทำดีใดๆ พลังงานเหล่านั้นเนี่ย เหมือนกับเป็นกลุ่มก้อนพลังงานที่ใหญ่มากๆ ที่จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลกำลังจะสื่อสารบอกคุณนะ ว่าท่านมีเซอร์ไพรส์ ท่านมีของขวัญชิ้นใหญ่ ท่านมีสิ่งที่อัศจรรย์ใจ เตรียมมอบเอาไว้ให้คุณ Queen of Pentacles คุณกำลังจะเป็นผู้ร่ำรวยมั่งคั่ง การเงินที่ติดขัด การเงินที่คาดหวังรอคอย หรือการที่ยังหาทางออกของปัญหาในเรื่องการเงินไม่ได้ คุณกำลังจะพบเจอทางออกของปัญหา คุณกำลังจะได้รับเงิน เป็นเงินที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากสถานการณ์ความทุกข์เครียด หรือเป็นเงินที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถได้ทำเป้าหมายสิ่งต่างๆในชีวิต ถึงเวลาที่ชีวิตจะต้องก้าวหน้ารุดหน้าดำเนินไป การเงินที่คล่องตัว การเงินที่คุณจะจับต้องได้ มีเงินมีทองใช้ไปตลอดชีวิต อีกความหมายหมายถึงความดีที่คุณทำกำลังจะส่งผล มีพลังงานของผู้คนมากมาย ที่รักคุณชื่นชอบคุณ อยากที่จะอุปถัมภ์อยากที่จะเมตตาต่อคุณในรูปแบบต่างๆ คุณเลอค่า เพราะจิตใจที่งดงาม เพราะความแสนดีที่คุณมีแต่ความรักความเมตตาให้ผู้อื่นเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ พลังงานของผู้ได้รับ เขาสำนึกรู้คุณ เขาอยากขอบคุณ เขาอยากตอบแทนความดี สิ่งเหล่านี้พลังงานเช่นนี้ จะส่งผลสะท้อนคืนกลับมาให้คุณในเรื่องของการเงินที่มั่นคงมั่งคั่ง และ มีใครคนหนึ่งในพลังงานความรักความสัมพันธ์ ในปัจจุบันขณะนี้ ในวันที่คุณได้ฟังคลิปนี้ สายตาที่เขาเคยมองคุณ วันนี้เปลี่ยนแปลงไป เขามองคุณ เลอค่าดุจดั่งราชินีเหรียญ คุณมีคุณค่าต่อใจเขา มีค่ากับชีวิตของเขา ไม่ว่าความสัมพันธ์ เรื่องราวความรักที่คุณกำลังประสบพบเจอในเวลานี้ จะเป็นอย่างไรก็ตาม พลังงานของ ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ที่เขารักคุณ เขาจะไม่ยอมสูญเสียคุณ จะไม่ยอมปล่อยคุณ และเขากำลัง คิดที่อยากจะกลับมาปฏิบัติตัว อยากจะมาพูดดีทำดี อยากจะมาหยิบยื่น การกระทำที่ดี แสดงออกในความรักด้วยการปฏิบัติดีต่อคุณ เขาจะทำให้คุณมีชีวิตดุจดั่งเจ้าหญิง มีเงินมีทองใช้อย่างสุขสบาย ได้รับเกียรตินะได้รับการเปิดตัว หรือเขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงการเงินของคุณ เขาจะเข้ามาดูแลอุปถัมภ์เลี้ยงดู เขาจะเข้ามาจ่าย เขาจะเข้ามาเปย์ เขาจะมามอบ เงินก้อนใหญ่ สิ่งของที่มีมูลค่าราคาแพง ทั้งหมดที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารผ่านมานั้น คุณเหมาะสมคู่ควร ความดีของคุณ ถึงเวลาแล้วที่คุณกำลังจะได้รับ ผลสะท้อนย้อนคืนกลับของความดี Ten of Pentacles พลังงานของใครคนหนึ่ง ที่เขากำลังทำงานหนักมาก หาเงินอย่างหนัก เพราะเขาอยากจะมามอบเงิน อยากจะมาดูแล อยากจะมาเลี้ยงดูคุณ พลังงานของ คนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง คนที่มีอำนาจวาสนาบุญหนักศักย์ใหญ่ คนที่มีหน้าที่การงานดี เป็นเจ้าคนนายคน หรือเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ มีเงินทุนหมุนเวียนในองค์กรในธุรกิจจำนวนมาก เขาขยันขันแข็งเหลือเกิน เพราะเป้าหมายของเขาเนี่ย เขาอยากจะมีครอบครัว เขาอยากจะนำเงินที่ได้มาจากความรู้ความสามารถ ความพยายาม ความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายและใจของเขาในเรื่องงาน เขาอยากจะมอบสิ่งนี้ให้คุณ แทนคำขอบคุณ หรืออยากทำให้คุณ รู้สึกได้ถึงความรักที่เขามีต่อคุณ คุณกำลังจะถูกรักอย่างมากมาย จากใครคนหนึ่งที่เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณ Four of Cups พลังงานของคุณวันนี้ คุณนิ่งเงียบ นิ่งเฉย ปล่อยวาง คุณเรียนรู้ความทุกข์จากปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ดี วันนี้จิตคุณนิ่ง ใจคุณนิ่ง คุณปล่อยวางได้ คุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีมาก จิตวิญญาณของคุณเนี่ยมีพลังงานที่แกร่กล้า พลังงานเช่นนี้ดีเหลือเกิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล คอยส่งสัญญาณ คอยบอก คอยนำทางคุณเสมอ พลังงานของความรักความสัมพันธ์ ใครบางคนที่นิ่งเงียบไป คุณยังมีความหวังได้ กามเทพตัวน้อยเนี่ย เขากำลังจะทำตาม สิ่งที่จักรวาลสั่งการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขีดเขียนมาแล้ว คนที่นิ่งเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคนนี้ เขาจะหลุดจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบ จะต้องกลับมาในชีวิตคุณ มาเปิดเผยตัวตน นะหรือว่าใครคนเนี้ย เขาจะกลับมา เพื่อบอกคุณว่า คนคนเดียวที่อยู่ในใจเขา และไม่ว่าเขาจะพบเจอใครก็ตาม หัวใจเขาเนี่ย เลือกคุณรักคุณไปนานแล้ว เขานั่งหลับตาเขาไม่เคยมองตัวเลือกอื่น ไม่เคยมีใคร คุณเป็นคนเดียว หนึ่งเดียวที่เป็นเจ้าของหัวใจของเขา Nine of Pentacles พลังงานของคุณดีมากๆ ความดีที่คุณทำมาเนี่ยกำลังจะส่งผลในดวงชะตา ดวงชะตาของคุณกำลังจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะเข้ามาตัดสิน กำลังจะให้โชคชะตาให้ดวงชะตาที่ดี ความดีของคุณกำลังจะลิขิตชีวิตคุณในเส้นทางใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไป คุณจะเป็นคนที่มีแต่ความสุข มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ คิดหวังคิดทำสิ่งใด จะได้ลงมือทำจริงๆ เซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากจะมอบเงิน เงินที่เข้ามาหาคุณในทุกทิศทุกทาง คุณจะหยิบจับเงินได้อย่างง่ายดาย เงินจะหลั่งไหลเข้าหาคุณทั้งยามหลับยามตื่น ดวงชะตาชีวิตที่พลิกผันอย่างมาก ผลของความดีที่กระทำมา จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขสบาย ทำให้คุณสามารถจับจ่ายใช้สอย มีเงินมีทอง ไม่ต้องมีความทุกข์เครียด ไม่ต้องอยู่ในสถานการณ์ ความลำบากความหนักใจในเรื่องการเงินอีกแล้ว เดท สิ้นสุดแล้วความทุกข์ทรมานใจ สิ่งใดก็ตามที่คุณเผชิญด้วยความทุกข์ทรมานจิตใจ ซึ่งเป็นผลกรรมจากในอดีตที่คุณเคยทำมา เหตุการณ์ทุกอย่างสิ้นสุดแล้ว และมีพลังงานใครคนหนึ่ง เขาตัดสินใจ อยากจะจบสิ้นปัญหา จบสิ้นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จบสิ้นการไม่มีสถานะกับคุณ เขาอยากที่จะเข้ามาชัดเจนในความสัมพันธ์ วันนี้เขารู้แล้วว่าคุณช่างมีคุณค่า เขาอยากให้คุณเคียงข้าง เขาอยากให้คุณเป็นคู่ครองคู่ชีวิตที่จะอยู่กับเขาจนวันสุดท้ายของชีวิต The High Priestess ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนที่กำลังคลั่งไคล้หลงไหลคุณอย่างมาก เขารู้สึกว่าเขาไม่อาจต้านทานหัวใจได้แล้ว พลังงานความรักความสัมพันธ์ มีใครคนหนึ่งกำลังรักกำลังลุ่มหลงคุณหนักมาก จะเข้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่างตามแผนที่เขาคิดหวังวางเอาไว้ เซอร์ไพรส์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมไว้เนี่ย ใครบางคนที่ดื้อรั้นพูดกับคุณไม่ดี เขาจะรู้สึกผิดและเจ็บปวดกับคำพูดของตัวเขาเอง และเขาจะหาทางที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ความรู้สึกที่เหมือนแผลเป็นที่ฝังอยู่ในใจเขา คนที่เคยโกหกปิดบัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม รวมถึงโกหกปิดบัง ความรู้สึกนึกคิดที่แท้จริงของเขา เขากำลังจะบอก กำลังจะตอบ กำลังจะสื่อสารความจริงให้คุณได้รับรู้อย่างยุติธรรม Three of Cups เซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะนำทาง ความดีในชีวิตคุณเนี่ยกำลังจะนำคุณไปสู่การพบเจอพลังงานใหม่ๆ สังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ที่จะนำพาความสุข นำพาความร่ำรวยมั่งคั่ง ชีวิตที่สนุกสนาน ชีวิตที่มีสีสัน ความสุขที่ถูกยกระดับกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ และรวมถึงพลังงานของใครคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ของคุณ ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาอยากแต่งงานกับคุณ เขาคิดเขาวางแผน เรื่องเกี่ยวกับการที่จะเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะจริงจังมั่นคง อยากที่จะเป็นครอบครัวแต่งงานมั่นหมายกับคุณ Six of Cups พลังงานของ เนื้อคู่ คู่จากอดีตชาติ เป็นคู่แท้คู่บุญบารมี คู่ที่เคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน กรวดน้ำพร้อมกันมานับครั้งไม่ถ้วน คู่ที่มีสัจจะสัญญาผูกพันกันมา คู่ที่พร้อมจะรัก ดูแลคุณ หวงแหนคุณ ให้แต่พลังงานที่มีแต่ความสุขสบายใจกับคุณ คู่คนนี้กำลังจะเข้ามาเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เตรียมเอาไว้ให้คุณเนี่ย มีทุกเรื่องครบเลย ทั้งการเงิน การงาน ความสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ และความสัมพันธ์ของคู่รัก พลังงานใครคนนี้อาจเป็นคนเก่าๆ คนคุยเก่า แฟนเก่า หรือเพื่อนเก่าที่รู้จักกันมานานแล้ว แล้วความรู้สึกเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นความรัก ใครคนนี้มีความแตกต่างจากคุณ เขาอาจมีอายุที่แตกต่างกับคุณมากๆ หรือเป็นต่างชาติต่างภาษา หรือเป็นคนที่แตกต่างกันในสถานภาพทางการเงิน เมื่อเขาเข้ามาในชีวิตคุณนะ ชีวิตคุณจะพลิกผัน ชีวิตคุณเนี่ย จะถูกลิขิตให้คุณมีชีวิตดั่งเศรษฐีมหาเศรษฐี อยู่สุขสบายบนกองเงินกองทอง คู่แท้คนนี้ คู่บุญบารมีคนนี้ จะนำพาความร่ำรวยมั่งคั่ง จะนำพาสิ่งที่เกินคาดคิด สิ่งที่เป็นดั่งปาฏิหาริย์เข้ามาในชีวิตของคุณ Queen of Wands ในเรื่องการทำงาน เซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะมอบการเติบโตก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพ การงานที่คุณทำ หรือถ้าหากคุณทำธุรกิจส่วนตัว อาชีพอิสระใดๆ ทุกอย่างจะมีทิศทางที่ดีขึ้น คุณจะสบายใจขึ้น และดวงชะตาของราชินีถือไม้เนี่ย พลังงานคุณวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ คุณมีความสุข กับการได้ใช้ชีวิต มีความสุขกับการได้โฟกัสในหน้าที่การงานของตัวเอง มีความสุขกับการกลับมารักตัวเอง พัฒนาตัวเอง พลังงานที่วิเศษ พลังงานเช่นนี้ดีเหลือเกิน คุณสามารถที่จะเชื่อมต่อกับพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลได้อย่างดีเยี่ยม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอยากที่จะเซอร์ไพรส์คุณน่ะ กับการที่คุณทำพลังงานที่รักตัวเอง ทำพลังงานได้สมดุลในทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีของคุณ กำลังจะ มาลิขิตชีวิตคุณ ให้มีความสุขสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้าน Temperance การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นี่คือเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล อยากจะมอบ สิ่งที่เป็นความสุขสำเร็จ เป็นผลเนื่องจากความดีที่คุณเคยทำมา ในไพ่สำรับนี้มีคนใส่ชุดสีขาวเกิดขึ้นหลายใบเลยทีเดียว คลิปนี้ เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกคุณนะ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอยากบอกคุณว่า ความดีที่ทำไม่สูญเปล่านะ ไม่เสียหลายเลยที่ทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลกำลังจะมีเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่ให้คุณ เป็นผลมาจากความดี ความดีของคุณกำลังจะเข้ามาลิขิตชีวิตคุณให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ มีเกณฑ์อย่างมาก ถ้าหากคุณโสด หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน การเปลี่ยนแปลงเนี่ย คุณเหมือนเจ้าสาวที่อยู่ท่ามกลางหมู่ดอกไม้ คุณกำลังจะได้แต่งงานเป็นครอบครัว จะไม่โสดอีกแล้ว จะมีคู่ใจ จะมีคนเคียงข้าง หรือหมายถึง การใช้ชีวิตในแต่ละวัน จะพบเจอแต่ความสุข นะ จะพบเจอแต่พลังงานที่ดี ความสุขของคุณจะขยายวงกว้าง คุณจะมีความสุขมากขึ้น พลังงานเหมือนน้ำไหลสายเย็น ชีวิตคุณจะเติบโต จะตื่นรู้ จะมีพลังงานจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งก้าวหน้ารุดหน้า นี่คือพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากนำทาง มอบให้เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มากๆนะ การเปลี่ยนแปลงสู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง และความสุขอย่างยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ Nine of Wands ใครบางคนที่เป็นเนื้อคู่คุณ เขาจะเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างจริงจังชัดเจน เขาจะไม่นิ่งเงียบไม่นิ่งเฉยอีกแล้ว เขาจะทำให้คุณรู้ ว่าเขาเนี่ยหลงเสน่ห์ในตัวคุณ เขาอยากจะให้คุณรู้ นะว่าเขาเนี่ย เอาชนะอุปสรรคมากมายหลายสิ่งกว่าจะได้เข้ามาจริงจังในชีวิตคุณ เขาอาจเป็นคนที่มีภาระปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานหรือการเงิน หรือตัวเขาเองเนี่ยยังไม่พร้อมเลยที่จะรักใคร ไม่สามารถเป็นคนรักที่ดีของใครได้ แต่วันเนี้ยคุณทำให้เขาสู้กับทุกอุปสรรค เพื่อที่จะได้เข้ามารักคุณ ได้เข้ามาเป็นคู่รักของคุณ Justice คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้าหากใครก็ตาม ที่ไม่เคยเลย ที่จะมาให้คุณมาจ่ายคุณมาเปย์คุณ เอาเปรียบคุณอย่างเดียว ให้คุณเป็นคนลงทุนอยู่เสมอ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง พลังงานของคนที่เอาเปรียบคุณทำร้ายจิตใจคุณ เขาจะต้องกลับมาให้ความยุติธรรมกับคุณ King of Wands สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่มากๆ ความดีลิขิตชีวิตคุณให้ไปเจอกับ คู่ที่มีความมั่นคง คู่ที่มีความเป็นผู้ใหญ่ คู่ที่จิตวิญญาณเติบโตอย่างมากและตื่นรู้แล้ว คนนี้เป็นคนที่เก่งงานมากๆ ทำงานเก่งเหมือนคุณ จิตใจหนักแน่นมั่นคง รักยากเลือกมาก แต่เมื่อเลือกแล้วรักแล้วก็จะรักคุณคนเดียวไปตลอดชีวิต ไพ่คู่เกิดขึ้น ราชาไม้เท้าและราชินีไม้เท้า คุณกำลังจะได้พบเจอคู่แท้ คู่บุญบารมีที่จะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต คู่ที่จะเข้ามาค้ำคูณ หนุนนำส่งเสริมดวงชะตา ให้คุณยิ่งร่ำรวยมั่งคั่ง ให้คุณกินอิ่มนอนหลับ สุขสบาย ใช้ชีวิต ได้ตามอำเภอใจ คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่างไม่มีข้อแม้จากคู่รักคนนี้ เพราะความรักของเขาจะเป็นรักไร้เงื่อนไขเพื่อคุณ แม่หมอตั้งชื่อไพ่เล่าเรื่องวันนี้ว่า เซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีลิขิตชีวิตคุณ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Passion ความอดทน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณนะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่สื่อสารผ่านไพ่นั้น เป็นรางวัล เป็นเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่ ที่เหมาะสมคู่ควรกับคนที่มีความอดทนอย่างสูงสุดเช่นคุณ คุณนี่อึดอดทนมาก ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ไม่เคยปลิปาก อ้อนวอนร้องขอ ให้ใครนะเข้ามาเห็นอกเห็นใจ ไม่เคยที่อยากจะเป็นภาระของใคร หรือในความรักความสัมพันธ์ที่ต้องรอคอย คุณก็มีความอดทนอย่างมาก ที่จะเฝ้ารอให้สถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายผ่านพ้นไป Compassion ความเห็นอกเห็นใจ คุณเป็นคนจิตใจดี มีการให้ มีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่นเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ยิ่งรักยิ่งเมตตาคุณ อยากจะมอบเซอร์ไพรส์ เพราะสิ่งนี้เป็นผลพวงจากความดีของคุณต่างหาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์แค่มาจัดสรรในเรื่องของเวลาที่เหมาะสม ให้คุณได้รับในสิ่งที่คู่ควรในเวลาอันรวดเร็ว Loyalty ความภักดี การที่คุณเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรง มีหัวใจที่จงรักภักดี คุณจะได้รับความรักที่สามารถเชื่อใจได้ คนรักที่ซื่อตรงซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียว คนที่จะจงรักภักดีต่อคุณ ทั้งต่อหน้าและลับหลัง นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เตรียมนำเขามาเพื่อเซอร์ไพรส์คุณ Priorities ลำดับความสำคัญ หากใครก็ตาม ที่เขาเนี่ยมองว่าคุณก็ไม่ใช่พลังงานที่สำคัญอันดับหนึ่ง มีงานมีเงินหรือมีบุคคลอื่นที่สำคัญกว่าคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว พลังงานของเขาวันนี้เขาจัดลำดับความสำคัญในชีวิต ให้ความรักความสัมพันธ์เป็นอันดับที่หนึ่ง เขาก็จะจัดลำดับให้คุณเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งของชีวิต Freedom ถึงเวลาหลุดพ้นละ อะไรที่ทุกข์เครียด อะไรที่เป็นประเด็นปัญหาหาทางออกไม่ได้ แก้ไม่ได้ ถึงเวลาหลุดพ้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเป็นอิสระ เจ้ากรรมนายเวรกำลังจะปล่อยคุณ คุณกำลังจะมีอิสระในการใช้ชีวิต คุณกำลังจะได้ก้าวหน้ารุดหน้า ไปสู่เส้นทางที่มีความสุขความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งมากขึ้น ควรคว้าอิสรภาพนี้ Responsibility ความรับผิดชอบ เพราะคุณรับผิดชอบความรู้สึก รับผิดชอบหัวใจตัวเองเสมอ และการที่ตัวคุณเนี่ยมีความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเอง ในเรื่องหน้าที่การงานการเงิน พลังงานแบบนี้ดีมากๆ ยิ่งเกิดแรงดึงดูด ยิ่งทำให้เขาเนี่ยมีมุมมองความคิดนะบีบคั้นตัวเองในเรื่องของการเงิน เขาก็อยากจะเข้ามารับผิดชอบ สุขทุกข์ของคุณ รับผิดชอบชีวิตของคุณให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ Present ปัจจุบัน พลังงานที่ไพ่พูดมานี้ เป็นพลังงานที่เกิดขึ้นแล้ว บางคนทำได้แล้ว โปรดจงรักษาระดับพลังงานที่ดีนี้เอาไว้ และทุกอย่างที่ทำนายมาเซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีลิขิตชีวิตคุณ จะส่งผลในทันที ในปัจจุบันขณะนี้ โปรดจงเชื่อมั่น พลังงานทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนี้ ทุกปัจจุบันของคุณดีเสมอ เพราะปัจจุบันที่ดีจะส่งผลที่ดีไปถึงอนาคตด้วย Acceptance การยอมรับ ยอมรับคำทำนายทั้งหมดนี้เถิด เซอร์ไพรส์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตั้งใจมอบเพื่อคุณ ความดีลิขิตชีวิตคุณให้ประสบความสำเร็จ ให้เจริญรุ่งเรือง ให้พบเจอความสุขในทุกเรื่องทุกด้าน การยอมรับเรื่องราวที่ดี การอนุญาตให้ตัวเองได้รับความรักที่ดี และการที่คุณเป็นคนเคารพตัวเองรักตัวเองเช่นนี้ หรือการที่คุณเป็นคนเคารพผู้อื่นเป็นอย่างดี พลังงานเหล่านี้ดีมากๆ จะมีคนเข้ามาให้การยอมรับว่าเป็นแฟนคุณว่ารักคุณ แม่หมอขอจบคำทำนายไพ่เล่าเรื่องแต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ